โอ้พี่ครับพี่ครับเบิ่งปลาครับผม ปลาดู หลังดำปื้อๆไปครับผม อืม
โอ้ยโดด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 
โอ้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 
อ๋อ
เอ้า ตัวห้อยไรกันตัวบ่ ตัวไป แค่เขาห้องเขาบอก ก็เฝ้าครับเฝ้าเนี่ยมัน
นี่แต่ปลาครับของ
มันโทษ
เลิกงานยามแลง ตะเว็นแดงลับลงตึกสูง ใจลอย
ปลาสูตรน้อย ปลาสูตรน้อย
แต่ปลาน้อย ปลาขาวนามันลงมา
สูตรน้อยปลาขาวซะหน้าน้อย ปลาสูตรก็หางแดง ขาวหน้าน้อย อืม
อืม
โอ้ยโดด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 
โอ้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 
อ๋อ
เอ้า ตัวห้อยไรกันตัวบ่ ตัวไป ห้อยไร มาที่ขึ้นตัว
โอ้เสียทีแต่ปลาตัวน้อยเนาะยาย
อืมแต่ป่าน้อย
ตัวหมาห้อยอยู่ ช่วงนี้บอกกันนะมันเดียว
มันร่องก็ถือว่ามีตัวใหญ่ว่ะ
ปานเขาใส่ขึ้นนั่นมาแต่ว่า
ป่าใหญ่จักอยู่ไสบ่
ปลาตัวน้อยวันนี้ มันเป็นดู
เบิ่งน้องสิย่านตกนะ
มันนั่นไปทับมันเรื่อยมัน
ข้านยกก็ได้ติ
ได้พอได้นะ ไปครับเรื่อยมัน
เบิ่งในรถด้วย
โอ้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 มีอยู่ครับ
โอ้ยปลาตะเพียนน้อย เพียนน้อยเพียนน้อยกับปลาสร้อยน้อย
จะตั้งใจละ โอ้ย เนื้อแท่ง ยังรถเจ้าถิ่นมัน
อ่ะเริ่มถึกเริ่มมาแล้วนะครับ
อืม
เมื่อเช้านี้เบิ่ง
ที่เสียเทียนมาแล้วมัน
สถานการณ์อยู่ปลาโดเข้าสะดุ้งเพิ่นนะครับ ปลาเลยตื่น
เอิ้นใส่กันบ่
ลืมสั่งกัน
บัดทีนี้ปลาโดเริ่มหายนะครับ
ว่าอีเสียเทียนว่าอุ้ยเฮ็ดหยังยวน
ไอ้ ปลาเริ่มถึกแล้วครับ
บ่แม่นบ่ต้องปล่อยพี่บ้าเนาะไปสร้างกระแส
เอาสิบ่ไหวแล้ว
ฮ้องเอิ้นมีแหลม
ต้องเฝ้าบ่ขึ้น แค่เขาห้องเขาบอก ก็เฝ้าครับเฝ้าเนี่ย
เอา
เห็นแต่ปลาคาบของ
มันโทษ
โอ้ยบางอันกระโดดออกของหนูมันหนูบ่เอาเนาะ
บ่แพ้สองโลมันที่ตัวนี้เขาว่าสองโล
โอ้ยอยากได้เนาะ เออกระโดดมากวนอยู่นี่
ให้พ่อใหญ่ลาบ่ได้เฮ็ดนี่
กระโดดกวนมันนี่มันเลยป่าบ่ค่อยเข้า
บ่แพ้สองโลมันมันออกมันมันออกสะดุ้งโดดออกสะดุ้งเลย ไงนี่
อืม สองตัว สูดสูด
บ่บ่แป๊บๆมาสองตัว
สูดน้อยเท้าน้อย
ครับ เนี่ยบ่อนอยู่นำป่าหญ้านี่มันเป็นปลาเข็งหรือมันอะไร มันบ่อนอยู่เลาะ
อืม มันอ้อมไป
เออ
อ้อม อ้อมมันก็สิวนพี่เรา
โอ้พี่ครับพี่ครับเบิ่งปลาครับผม ปลาโด ลังดำปื้อๆไปครับผม
อืมสะดุ้งไปงาบ่ป่าอุ๊ยอุ๊ย เอ้า อืมนี่ ว่านใกล้พอเด้
ติดลายแต่ปลาครับของนะครับ ดูครับมีแต่ปลาครับของ
นุ่มกับบ่อยนี่เนาะ
โอ้ของ
อุ้ย รู้มาสวนแต่บาดนี้
นักคนต้นมันหยังเนาะว่ามันยกขึ้นบ่ทันเวียดนามฟุ้งจ้างออกเลยปะ
แต่เราตกอกตกใจ
ถึงว่าท่านโว้ยบาทละเศร้ากว่าอยู่สุดหรอก
อืม
แต่ว่าเฝ้าแต่เด้อนั่นน่ะ
เฝ้าแล้วเนาะผู้ใดสิบ่เฝ้าถ้าได้ป่าเนาะผู้ใดสิบ่อยากได้
แกรักเนาะ โอ้เอาของมาไว้ให้เดือนค้างป่าซุ่มมันส่งนั่นเนี่ย
นี่เดี๋ยวมาเอาปลาตัวใหญ่ไปขังนี่เพราะว่ามันเทียนให้ปลาน้อยตาย
แล้วเดี๋ยวสนมันอยากกับป่าหน่อย
ว่าหันปลาข้อออกสะดุ้งไหมเถ่าท่อแขนนี่
ตัวอาจจะไม่ใช่เบ็ดหรอก
เอาของไว้หนูขังป่าหยัง
ซุ่มป่าสวยป่ายังเอาไว้ไว้ที่ได้มันทับกัน
แม่นมาเอาไปเอามาเอาไปนั่นนี่เพิ่งปลาสลิดเนี่ย
เดี๋ยวคือเที่ยวที่หากันเดียว
ปลานะครับ ตัวใหญ่ โอ้ปลาตอง
จะมายืมเงินผัวหนูบ่ได้เฮ็ดงานที่สู
สงสัยสิไปหา สงสัยสิไปหาใส่ข้าเหล่าก็ได้บ่
นะครับ
จอกแค่ว่าเขาว่า
โอ้ตัวงามครับปลาขาวหน้านะครับ
เฮาบ่ได้เฮ็ดเวียกก็สิได้ให้มายืมเงินเนาะลุงน่ะ เจ้าของเฮ็ดเวียกซุมื้อเนาะ
ว่ามันเป็ดกูมาเว้ย มันยังเป็ดเต้นกูวัวสดเราก็ใส่ตัวใหญ่เป็ด
ซุมเฮาบ่ได้บ่ได้ซุบ่ได้ซุมื้อนี่แหละ
เจ้าของได้ซุมื้อเนาะ
นี่ครับ
ได้ซุมื้อ
ปลา ไอ้คาบกองนะครับ
เขามีรายวันผู้ใดบุ
สิเมือบ้าน เฮา พร้อมหน้า
แต่นะครับผมกันมาคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กันอยู่พาเขา มีสุขมีเศร้า เล่าสู่กัน ฟัง